สวัสดีครับ พบกับอึ่งรถไถซิ่งครับ วันนี้เรามาพบกันอีกวันนะครับ เป็นเมื่อวานก็มาไถร่องมันครับ ตีไถร่องมันลง มันไม่เกิดครับผม เมื่อวานไถลง วันนี้ก็มาตีโรตารี่ครับ จะปลูกข้าวโพด ดูก้อนที่ไถครับ ตีแค่รอบเดียวพอครับ เจ้าของไร่เขาบอกว่าตีแค่รอบเดียวครับ พอปลูกข้าวโพดได้ครับ ดูครับดิน ก้อนที่ดิน ดินเหนียวครับ ดินเหนียว ข้างล่างดินเหนียว ข้างบนดินทราย รอบเดียวก็พอ แตกดีมาก โคลนตมครับ ตีเสร็จก็ปลูกเลยครับข้าวโพด คนหยอดข้าวโพดก็อยู่นู่นครับ ฝนก็จะตกครับ ปลูกข้าวโพดครับ พันธุ์ข้าวโพด เขาเรียกว่าข้าวโพดไก่ 789 หยอดข้าวโพดครับผม น่าจะวิ่งเกียร์ 2 อีแต๊ก วิ่งเกียร์ 2 ครับ ทีมงานด้วย พี่น้อย พี่น้อยครับ พี่น้อยคนเดิมครับ พี่น้อยโป่งใหญ่ครับผม ใครจะหยอดข้าวโพดก็ติดต่อได้นะครับ มืออาชีพ พี่น้อยครับผม วันนี้น่าจะจัดไป 10 กว่าไร่ไปแล้ว มืออาชีพครับ ดูการขับรถหยอดข้าวโพดครับผม เดินตามรถแบบคล่องแคล่วเลยครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ แกน่าจะหยอดเหมาเป็นไร่ครับผม ไป พี่สามไปเลยพี่ เกียร์ 3 เลย เกียร์ 3 เลย เกียร์ 3 เลย แจ๋ว โอ้โห สุดยอดเลย ไปแล้ว โอ้โห สุดยอด สุดยอด ยกสองนิ้วให้ด้วย ติดต่อได้นะครับ ล้อยางครับ เป๋ซ้ายเป๋ขวาก็ว่ากันไป ข้าวโพดครับ ทีมงาน แปรเสร็จแล้วครับ รถไถก็กลับแล้ว ข้าวโพดก็หยอดต่อครับ แล้วฝนก็ตก ดูฟ้า จัดไป ปีนี้ข้าวโพดคงน่าจะแพง โลละ 10 กว่าบาท ไป วิ่งตามรถ ทันรถหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดู โอ้ย สายจวด จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับพี่น้อยเราวันนี้ 12 ไร่ เอาให้เสร็จเด้อ ฝนจะมาแล้วนู่น ดูฝน เสร็จ เอาให้เสร็จทันฝน รถไถก็เสร็จแล้ว เติมน้ำมันเชื้อเพลิงต่อ ก็ไปตีนาต่อ จะทันหรือเปล่าเนี่ย กลัวแต่ฝนมาก่อน โอ้โห สุดยอดเลย สายจวดเองครับ เขาเรียกว่าสายจวดเนี่ย เราเดินให้ทันรถครับ ถ้าวันไหนเหนื่อยก็ให้รถลากไปก่อน คนก็ จวดจวดจวดจริงครับพี่ พี่แกจวดจริงๆ ครับ ความเร็วเนี่ยยกให้แกเลย แกเป็นมืออาชีพหยอดข้าวโพดอยู่แล้ว เร็วกว่ารถไถอีกครับ รถไถยังวิ่งไม่เร็วขนาดนี้ครับ ตีลอตเตอรี่ดู หยอดข้าวโพดเลย สายจวด เขาบอกว่าติดเทอร์โบ ไปแล้ว พี่แจ็คติดเทอร์โบครับ ดูคนก้าวครับ ก้าวจะวิ่งตามแล้ว ไม่เป็นไรครับ ลงพอดีพองามครับ ข้าวโพดสวย ข้าวโพดลงสวยครับ ลงแบบพอดีครับ นะครับ พี่เราสู้เขา แบบสวยครับผม เรื่องหยอดข้าวโพดยกนิ้วให้แกครับผม ลงพอดีแล้วครับ เม็ดข้าวโพด สู้ๆ นะพี่ ถ้าติดใจก็สอบถามได้นะครับผม มืออาชีพหยอดข้าวโพดครับ พี่น้อย น้อย หน้าโรงเรียนครับผม ติดต่อได้นะครับผม กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม อึ่งรถไถซิ่ง channel แล้วก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ฝนจะมาแล้ว ค่อยชมคลิปตอนต่อไปครับผม